ลูกแม่มีแฟนไหมครับ
ไอ้
ฮะ
คำถามแรกเลยแม่
เก่งอันนี้ตื่นยัง
ตอนนี้ก็ยังห่วงอยู่นะ
นี่ไง
ว่าในอนาคตใช่ป่ะแล้วต่อไปเขาจะอยู่กับใครมีใคร
เข้างานเขาเรียกสัมภาษณ์แล้วแม่
ตรงนี้แหละสัมภาษณ์
บ้างแม่
อันเนี้ยเป็นเรื่องที่
ตรงนี้
ในวัย
น่าเป็นห่วง
ครับ
อืม
เมื่อก่อนแม่ห้ามไม่ใช่เหรอไม่มีแฟนอ่ะแม่ห้ามประจำเลยแล้วตอนนี้มันจะมาบอกว่า
ไม่เมื่อก่อนนี้ยังไม่ถึงเวลาค่ะ
แล้วตอนนี้
แม่แก่แก่
จะ 40แล้วต้องถึงเวลาแล้ว
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ได้เวลา
แล้วตอนนี้เวลามันได้หรือว่ามันขยับเลยมานิดนึง
<laughs> เลยเวลาแล้ว
ไปแล้ว
เออ
แปลว่าคนที่เข้ามาก็คือจะต้องยังไงก็ต้องผ่านด่านแม่ก่อน
ไม่ถึงกับเรียกว่าผ่านขอให้ได้ดูว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
ตอนนี้คนที่สกรีน
เทือกเขาเหล่ากอมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนละเทือกเขาเรากอเราอะ
ทำมาหากินอะไร พี่เขากำลังจะบอกว่า10พ่อค้าหรือจะสู้พญาเลี้ยง
โอ้
ใช่ไหม
เอาสิ
หนูรักตำรวจ
พ่อเป็นตำรวจ
ราชการอย่างอื่นไม่เป็นไรแต่ว่าตำรวจหนูอันดับ
พ่อ
เออ
หนึ่ง ยิ่งเป็นนายดาบหนูยิ่ง love
โอ้
เพราะว่าพ่อหนูคือนายดาบ
มี